สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อสองประเภทนะครับ ความเชื่อสองประเภทที่ท่านศาสนาจารย์ฟิลิปยังซี ที่เขียนผิดหวังกับพระเจ้าเนี่ยท่านได้แยกแยะบุคคลที่อยู่ในพระคัมภีร์ออกมาเป็นสองประเภทที่มีความเชื่อที่แตกต่างกัน และแยกพระธรรมสดุดี ออกมาเป็นสองประเภทเหมือนกันที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อที่แตกต่างกัน พี่น้องลองฟังดูนะครับ ความเชื่อสองประเภท แท้จริงแล้วความเชื่อหมายถึงความศรัทธาในใครก็ตาม คนใดคนหนึ่งที่เราเชื่อหรือศรัทธาหรืออาจจะเรื่องราวบางอย่างหรือคนหลายๆคนก็ได้ ความเชื่อสำหรับคนบางคนนั้นกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ ที่ทำให้เขาเชื่อมั่นศรัทธาในพระเจ้า พี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นปัญหาของเราวันนี้ คนที่เชื่อมั่นศรัทธาในพระเจ้าเขาก็อาจจะถามตัวเองว่าความศรัทธาที่เขามีต่อพระเจ้านั้นมันคืออะไรมันเป็นอะไรกันแน่ ในขณะที่พระคัมภีร์บอกว่าจงมีความเชื่อในหลายๆเพลงนะจงมีความเชื่อในพระเจ้า พี่น้องครับเป็นคำแนะนำของพระคัมภีร์หรือของคริสเตียนผู้นำทั้งหลายที่เวลาเราเกิดความสงสัยก็จะต้องบอกว่าจงเชื่อในพระเจ้าเถิดจงเชื่อในพระเจ้าเถิดมันหมายความว่าอย่างไร หลายๆครั้งนะครับ คำว่าจงเชื่อในพระเจ้าเถิดก็เป็นคำเรียกว่าปัดความรับผิดชอบเลี่ยงการตอบคำถามซึ่งไม่ใช่เป็นคำตอบจริงๆความยุ่งยากหลายอย่างครับเกิดจากการใช้คำว่าความเชื่อความศรัทธาที่แตกต่างกัน ผมขอใช้ร่วมกันนะครับว่าความเชื่อศรัทธา ความเชื่อศรัทธาประเภทแรกนั้นเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเลย แบบความเชื่อ ของเด็กนะครับ ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเหมือนเด็กๆไม่ต้องการความเข้าใจอะไรทั้งสิ้น เขานั้นมีประสบการณ์หรือมีความเรียกว่าอารมณ์ที่อยากจะเชื่อมีความปรารถนาที่อยากจะเชื่อมี แง่คิดแนวบวก ที่อยากจะเชื่อ นั่นแหละครับเป็นความเชื่อศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ มหาศาลแบบเด็กๆเป็นรูปแบบความเชื่อศรัทธาที่มักใช้อธิบายเวลาที่คนคนหนึ่งกล้ำกลืนฝืนทนกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เขาก็เชื่อแบบนี้ครับหัวปักหัวปั๊ม เนี่ยครับคือความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆเหมือนเด็กครับ ดาวิดใช้ความเชื่อมหาศาลแบบนี้ตอนที่เขาเป็นเด็กเด็กหนุ่มเขาสู้กับโกลิแอทเขาไม่คิดหน้าคิดหลังเขาเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มว่าพระเจ้าของเขายิ่งใหญ่ เหมือนกับความเชื่อของนายร้อยชาวโรมันนะครับ ที่พระเยซูชื่นชม พระเยซูบอกว่ายังไม่เคยเห็นใครที่มีความเชื่อเท่ากับคนต่างชาติคนนี้เลย เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าพระเยซูไม่ต้องไปรักษาก็ได้แค่สั่งก็หาย นั่นครับคือความเชื่อมั่นเกินร้อยครับและตรงนี้ครับเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มหาศาลแบบเด็กๆครับเป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์ใจเป็นความเชื่อที่ไร้เดียงสาเป็นความเชื่อที่เชื่อมั่นอย่างนี้ก็เชื่อฉันจะเชื่ออย่างนี้ พี่น้องครับในยุคของเรานะครับ มิชชันนารีแห่งความเชื่อทั้งหลายต่างก็บันทึกเรื่องราวอัศจรรย์ยาวเหยียดเยอะแยะมากมายเลย ที่เกิดจากการเป็นผลจากการเชื่อศรัทธาวางใจแบบเด็กๆนี่แหละครับ เป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่นี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ ไม่มีอะไรที่ไม่ถูกต้องเลยเป็นสิ่งที่ดีมากๆพระคัมภีร์ก็มีตัวอย่างอย่างนี้เยอะแยะมากมาย และหลายๆครั้งทีเดียวนะครับเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อที่แบบเชื่อสุดๆเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มเชื่อ เรื่องสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เขาเชื่อแบบนี้ครับก็ทำให้หลายๆครั้งมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ โรงเลี้ยงเด็กกำพร้าก็มีข้าวกิน แล้วก็ความเชื่อแบบนี้ครับก็สามารถเคลื่อนภูเขาได้ ฝ่าฟันอุปสรรคยิ่งใหญ่มากมายเยอะแยะ ไปได้ แต่มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งครับความเชื่อแบบที่สอง เป็นความเชื่อที่โยบเองและก็เหล่าวิสุทธิชนที่อยู่ใน Hall of Fame หอเกียรติยศแห่งความเชื่อมั่นศรัทธา คนเหล่านี้ที่บันทึกอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดนะครับ ทำให้เราเห็นความเชื่ออีกแบบหนึ่ง และความเชื่อแบบนี้ครับเป็นความเชื่อที่ เรา จะต้องเข้าใจและเราจะต้องประจักษ์ว่ามันเกี่ยวข้องกับความผิดหวังในพระเจ้า ผิดหวังกับพระเจ้า ก็ยังเชื่ออยู่ ความเชื่อแบบเด็กๆนั้นอาจไปไม่รอดตอนที่ไม่มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ ความเชื่อแบบเด็กๆอาจจะไปไม่รอดตอนที่พ้นโปรโมชั่น พระเจ้ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนบางคนนะครับ พระเจ้าจะมีฮันนีมูนสำหรับผู้ที่เชื่อใหม่หลายครั้งขออะไรพระเจ้าก็ให้อย่างอัศจรรย์แต่เมื่อหมดโปรโมชั่นหมดฮันนีมูนแล้วพี่น้องครับความเชื่อแบบเด็กๆอาจจะไปไม่รอดก็ได้ฉะนั้นชีวิตของพวกเรานะครับจะต้องมีความเชื่อทั้งแบบเด็กๆและแบบผู้ใหญ่ ตอนที่คำอธิษฐานฉุกเฉินไม่ได้รับคำตอบคุณจะทำยังไงครับ ตอนที่เมฆหมอกหนาทึบบดบังสัญญาณความห่วงใยจากพระเจ้าจะทำยังไงครับ ตอนที่มรสุมชีวิตกระหน่ำ โหมลงมาในชีวิตของเราและพระเจ้าก็ยังเงียบอยู่จะทำยังไงบ้างครับ ช่วงเวลานั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการอะไรมากกว่าแค่ความเชื่อแบบเด็กๆเดิมๆที่เรามีอยู่ และ คำล้าสมัยอย่างคำว่าจงรักภักดีนั้นจะต้องตามมา ในความเชื่อศรัทธาแบบนี้ครับ เพราะความจงรักภักดีนั้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดของความเชื่อแบบนี้ว่าอย่างไรก็ตามฉันปรนนาตัวแล้วตัดสินใจแล้วว่าฉันจะจงรักภักดีไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่ยึดความเชื่อไว้ครับเป็น สมอสมอชัยที่ยึดความเชื่อไว้ยึดความศรัทธาไว้ก็คือความจงรักภักดีความมั่นใจความมั่นใจในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าความจงรักภักดีนั้นเกี่ยวข้องกับความมั่นใจความไว้วางใจ และปรารถนาที่จะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างด้วยการเชื่อฟังเกิดขึ้น ฉะนั้น จงรักภักดีเป็นสิ่งที่ยึดความเชื่อไว้ ยึดไว้ว่าไม่ว่าจะเสียอะไรไปมากมายขนาดไหนก็ตามเราก็ยังจงรักภักดีอยู่ พี่น้องครับในหนังสือของท่านฟิลิปยังซีนั้นท่านได้เล่าเรื่องราวอย่างนี้ครับว่า ผมมีโอกาสสัมภาษณ์พยาบาลสาวคนหนึ่งที่รู้สึกผิดหวังกับพระเจ้า เป็นความผิดหวังที่เกิดจากความรู้สึกสับสนระหว่างความเชื่อทั้งสองรูปแบบนี้ เมื่อเธออยู่ในบ้านคริสเตียนเธอแทบไม่สงสัยพระเจ้าเลยจนถึงช่วงมหาวิทยาลัย เธอแขวนภาพวาดบนฝาผนังเป็นภาพที่พระเยซูอุ้มเด็กคนหนึ่งและมีกลอนรอยเท้าประกอบด้วยนั้น ภาพนั้นแสดงถึงความเชื่อศรัทธาแบบสุดๆที่เด็กมี เป็นความเชื่อแบบเด็กๆที่ชัดเจนที่สุด เชื่อไว้วางใจพระเจ้าแบบง่ายๆคุณจะไม่ต้องรับรู้ถึงภาระต่างๆเมื่อคุณมองกลับไปในช่วงเวลาที่ยากลำบาก คุณจะเห็นรอยเท้าคู่เดียวบนผืนทราย เพราะพระเยซูอุ้มคุณเดินผ่านความยากลำบากต่างๆเหล่านั้นออกมาได้ แต่เมื่อเธออายุ ยี่สิบสี่ เธอถูกมอบหมายให้ทำงานในแผนกโรคมะเร็ง พยาบาลสาวคนนี้ เล่าให้ท่านอาจารย์ฟิลิปยังซีฟังว่า ผู้ป่วยรายแล้วรายเล่าที่เธอดูแลและรับผิดชอบอยู่ ผู้ป่วยบางรายอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความเชื่อแบบเด็กๆร้องไห้ทูลขอให้พระเจ้ารักษาและปลอบโยน ทูลขอให้พระเจ้าที่จะ มาแค่สัมผัสแตะต้องบรรเทาความรู้สึกเจ็บปวดลงบ้าง แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ ต้องเสียชีวิตลงแบบทุกข์ทรมานครับในสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าสังเวช แต่ละคืนเธอกลับบ้านไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้งเพราะภาพของความทุกข์ทรมานที่ไม่ได้รับการรักษาจากพระเจ้าไม่ว่าจะทูลขออย่างไรก็ตาม และบนข้างฝาตรงหน้าเธอที่บ้านในห้องเธอนั้นก็คือภาพรอยเท้าซึ่งเป็นคำสัญญาอันงดงามตราตรึงใจ และนี่คือความขัดแย้งในความรู้สึกขัดแย้งในความคิดความขัดแย้งใน ด้านเหตุผลขัดแย้งในเชิงตรรกะ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่พยาบาลคนนี้ได้ประสบมา ในชีวิตของเธอตั้งแต่เด็กๆก็รับรู้รับทราบถึงความเชื่อ แบบไว้วางใจพระเจ้าแบบสุดๆเด็กๆแต่ว่าเขาพบกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือประสบการณ์การทำงานของเขาในการดูแลคนป่วยใกล้เสียชีวิตแต่ละคนที่เป็นมะเร็งเป็นโรคร้ายต่างก็เสียชีวิตไป และก็ไม่มีใครได้รับการบำบัดรักษาในลักษณะของความต้องการที่เขาอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าเลย พี่น้องครับนี่คือ ตัวอย่าง หลายครั้งทีเดียวเราก็หาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ ในพระคัมภีร์ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราอยากจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับลองไปอ่านสดุดีสองบทนี้ครับ เป็นสดุดีสองบทที่เราค่อนข้างจะรู้จักกันอย่างดีแต่ต้องอ่านย้อนหลังนะครับ ก็คือสดุดีบทที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามต้องอ่านยี่สิบสามก่อนแล้วกลับมาอ่านยี่สิบสอง เริ่มจากบทที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงนำข้าพเจ้า ผ่านหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่หวาดกลัวความชั่วร้ายใดๆ ความดีความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าจะอาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนี่คือบทที่ยี่สิบสามครับ แต่ถ้าเราถอยกลับมาอ่านบทที่ยี่สิบสอง พระเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์เหตุไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียเหตุไฉนพระองค์จึงทรงห่างไกลไม่ช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลตลอดวันยังค่ำแต่พระองค์ไม่ทรงตอบ ข้าพระองค์สามารถนับกระดูกทั้งหมดของข้าพระองค์ ผู้คนจ้องมองข้าพระองค์อย่างสะใจ พี่น้องครับนี่คือตัวอย่างในพระวจนะของพระเจ้าสดุดีบทที่ยี่สิบสามซึ่งเป็นต้นแบบความเชื่อแบบเด็กๆเราอ่านแล้วเราก็มีความเพลิดเพลินมีสันติสุขมีความเชื่อมั่นและมีความสุขเมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ แต่ไม่ค่อยจะมีใครท่องจำพระคัมภีร์สดุดีบทที่ยี่สิบสองนะครับซึ่งเป็นต้นแบบแห่งความทุกข์ทรมานแต่เป็นความเชื่อแบบจงรักภักดีเป็นความศรัทธาที่ยังไงก็ไม่ทิ้งพระเจ้า เป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อในรูปแบบที่ลึกและลึกลับด้วย ชีวิตที่เดินไปกับพระเจ้าของเรานะครับอาจจะเจอกับความเชื่อทั้งสองรูปแบบนี้ ความเชื่อศรัทธาทั้งสองรูปแบบนี้นะครับเราต้องเตรียมพร้อม หลายหลายคนนะครับความเชื่อแบบเด็กก็ไม่มีความเชื่อแบบผู้ใหญ่ก็ไม่มี ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเสียใจมาก เพราะอะไรครับเพราะว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรามีทั้งสองประเภทเป็นความเชื่อศรัทธาทั้งสองประเภทที่เราควรจะมี พี่น้องครับก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับผมอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะใช้เวลาหลังจากที่ผมอธิษฐานเผื่อแล้วที่จะสำรวจว่าอะไรคือความเชื่อแบบสดุดีบทที่ยี่สิบสามอะไรคือความเชื่อศรัทธาแบบบทที่ยี่สิบสองครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่พระวจนะของพระองค์ทำให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้ความเชื่อสองประเภท หลักการความเชื่อศรัทธาสองประการสองประเภทนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายได้เข้าใจ และด้วยตรรกะเหตุผลด้วยอารมณ์ความรู้สึกด้วยความเข้าใจด้วยความปรารถนาที่อยากจะพบกับความเชื่อศรัทธาทั้งสองประเภทนี้ขอทรงโปรดที่จะประทานให้กับข้าพงค์ทั้งหลายด้วยเถิด ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ขอทรงเมตตาให้การใคร่ครวญของพี่น้องของข้าพระองค์ต่อไปนี้ จะอยู่ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอทรงโปรดนำพาให้ทุกสิ่งในชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้น เป็นที่โปรดปรานเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ด้วยขอทรงสร้างข้าพระองค์หลายให้เป็นสาวกติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดมีความสัมพันธ์กับพระองค์เพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์เกิดผลมากมายถวายเกียรติพระเจ้า อธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับโปรดอย่าลืมอ่านสดุดียี่สิบสามและยี่สิบสองครับ อาเมน
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อประนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อประนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์